หลายคนมักจะบ่นว่าทำไมวันนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก็ช่วยน้ำชาแตก ทำชาขาย ก็ตกหกหล่น ไม่ได้ขาย แถมถ่ายวิดีโอทำยูทูบเบอร์ โทรศัพท์ หลายหมื่นก็มาตกแตก ทำไมเราเจอแต่เรื่องราวต่างๆมากมาย ให้ขัดใจอยู่ร่ำไป เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ เดี๋ยวก็ปวดหัวตัวร้อน จิตใจข้างในตลอดวุ่นวายไปหมดเลย ทุกอย่างมีสองเหตุปัจจัย หนึ่ง ล้างกรรมผ่านเรื่องราวยกย่อภพชาติ เป็นการเปลี่ยนแปลงเหตุจะเจอเรื่องหนักๆ ก็ให้มาเจอเรื่อง เอ่อ เรื่องราวที่เล็กๆ แทนที่จะเจอเรื่อง เอ่อ ยุ้มหยิมขัดใจแทนละกัน ให้เจอเรื่องที่ยุ้มหยิมขัดใจละกัน เขาเรียกว่ากฎแห่งถ้วยชาตกแตก ชาเมื่อตกแตกเราก้มลงไปเก็บ สามถึงสี่ นาที ชะตาอนาคตก็ได้เปลี่ยนใหม่ให้แล้ว เพียงขอบคุณ ขอบคุณ และก็ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็วางใจ สอง เพราะจิตภายในแสดงผลสู่ภายนอก คล้ายคนที่โดนฟ้าฝนพายุน้ำท่วมแสนสาหัสตอนนี้ นั่นล่ะครับ พลังลบๆ เราค่อยทำเข้าไป รวมตัวแล้วมาแสดงผล เป็น เอ่อ เป็นการ เอ่อ เกิดเป็นภัยพิบัติ ภัย เอ่อ ภัยใหญ่นั่นเอง ส่วนภัยเล็กๆคือจิตภายในเป็นเช่นไร แสดงผลลัพธ์ออกมาให้เราเจอเหตุการณ์ภายนอกเรื่องราวที่ไม่ เอ่อ สมประสงค์นั่นเอง ทุกเหตุการณ์เรื่องราวคือคลื่นความถี่หลากหลายของเราเอง เขาสร้างเรื่องราวให้เกิดขึ้น ถ้าจิตข้างในเราเป็นเช่นไร จะสะท้อนสู่เรื่องราวภายนอกอย่างนั้น เพราะอย่าลืมเราคือ God พระเจ้าขยายความครับ God คือพระพระเจ้านะผม พระผู้สร้างสถานการณ์ทั้งบวกลบคูณหารเองเด้อ ประมาณนี้นะครับ คิดบวกคิดดีทำดีเรื่องราวต่างๆก็จะผ่านเข้ามา เรื่องราวต่างๆผ่านเข้ามาทำให้เรา เอ่อ มีความเข้มแข็งขึ้น เจอเรื่องราวอะไรก็ให้ขอบคุณ และก็ขอบคุณ ยิ้มรับและสู้กับมัน หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผม เพราะเป็นเรื่องราวจริงจากตัวกระผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ